ยืนเยี่ยวอยู่เนาะ
อ่าวันนี้นะครับ ช่างแท่งของเรานะครับก็ฝากขายนะครับเจ้านินจาพันนะฮะคันนี้ นี่นะครับเป็นรถสดๆเลยนะครับ ซื้อมานะครับไม่ค่อยได้ขับไม่ได้ขี่นะครับ ก็อยากเปลี่ยนแนวนะครับ <coughs> นินจาพันนะครับ อ่ะมาดูเข็มไมล์กันหน่อยนะฮะ แท่ง ปึ๊บ
ออกแล้ว
เท่าไหร่
เยอะแล้วนะ
อ่ามา
อันนี้หมายถึง
หนึ่งหมื่นหกพันใช่ไหม
ครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าไม่ค่อยได้ขับได้ขี่กันเลยนะครับ นี่หนึ่งหมื่นหกพันนะครับ สภาพนะครับกิ๊กๆเลยนะครับนินจาพันตัวนี้นะครับ นี่อ่ะ ยางนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีถลงไม่มีถลอกนะครับเจ้าของรักยิ่งกว่าเมียนะครับ ปึ๊บนี่นะครับผม
พันหนึ่งไหม ว้าแบ่งวะ
อ่านะครับเครื่องสดๆเลยนะครับผม วิ่งนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลแค่นั้นนะครับ
เรียบร้อยดับเบิลเอ็ก เรียบร้อยพัน
นินจาพันนะครับ หากพี่ๆน้องๆสนใจนะครับก็ ทักสอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ